ก่อนอื่นอาตมาก็ขอทักทายนมัสการ ครูบาอาจารย์ หลวงปู่หลวงตาหลวงพ่อหลวงพี่ เทิงเบิด ทุกๆรูป แล้วก็ขอเจริญพรญาติธรรมที่เขามาฟังอาตมาในคลิปนี้ มื้อนี้ก็เป็นนิมิตหมายที่ดีญาติโยม มีคนเขามาติดตามช่องของอาตมา เก้าหมื่น คนถ้วน เต็มบริบูรณ์ ขออนุโมทนาสาธุนำหลายๆต่อญาติโยม มีคอมเมนต์เข้ามาคอมเมนต์หนึ่ง เพิ่นว่าเพิ่นมักฟังตอนที่อาตมานี่เดินธุดงค์ว่าซั่นเด้ อาตมาก็มีหลายตอนในการเดินย่างธุดงค์ สมัยเจ้ากี้มันก็พ่อไปพ่อมาได้อยู่ญาติโยมมันบ่อ้วนปานนี้เด้ หุ่นหุ่นของอาตมามันก็สิมาอ้วนช่วง นี่ละยี่สิบปลายอ้วนคักที่ว่าไปแทบสิบ่ได้ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดประมาณนี้ แต่ว่าช่วงยี่สิบสอง ยี่สิบสามนี่ถือว่าไปได้อยู่ การธุดงค์ก็มี หลายตอน อาตมาก็จะยกตอนหนึ่งมาบอกสู่ฟัง จะกี่อาตมาไปธุดงค์กับอาจารย์คุณ ย่างไปร่อนแรมไปตามหมู่บ้าน บางเทื่อก็ไปตามหลืบตามภู แล้วแต่ใจจะไป เล่าย่างไปพ้อวัดป่าวัดหนึ่ง ก็เลยว่าสิขอไปพักไปเศร้า ประมาณจักอาทิตย์หนึ่งเนี่ยแหละ เออธุดงค์แนวใดบุ <laughs> หาไปน้ำเฮือนน้ำสั้นคน ไปฮอดในวัดนั่นเนี่ย พอแต่ย่างก็ไปฮอดในวัด วัดนี้หกตึบเลยญาติโยม บ่แตกต่างจาก ธุดงค์ข้างก่อนที่อาตมาบอกไปนั่นแหละ หกเบิดเลย ใบหมอกใบไม้เต็มว่ามามัน ได้เป็นคืบ เป็นว่า ความสูงมัน คือจังบ่มีคนอยู่วัดนี่แหละคือจังบ่มีพระอยู่วัดนี่แหละ ไปยังคือบ่ทำความสะอาดแหน่พะนะ บอกกัน พวกเถาวัลย์พวกเครือไม้กะเกี่ยวนำขอบศาลา จนว่าสิบ่เป็นศาลา มันบ่มีการดูแลรักษาเลย ก็คิดอยู่ว่าไทบ้านเป็นหยังคือบ่มา ดูแลรักษา ย่างเข้าไปฮอดในวัด ก็คิดว่าสิบ่มีพระ เสียงหมาเห่าขึ้นมา หมาสองตัวแล่นมาเห่า โอ้มีพระอยู่ตัวอาจารย์คุณ ไปไปหาเพิ่น เห็นหลวงตาองค์หนึ่งอยู่ในกุฏิย่างออกมา ห่วยพวกเจ้ามาอยู่ทางไหนน้อพะนะว่า ผมมาจากหันจากนี้ก็ว่าไปไหว้เล่า นมัสการ แต่ว่าพรรษาเราบ่หลายดอกก็สิประมาณ สามสี่ พรรษานี่แหละ แต่ว่าอาจารย์คุณนี่ก็สิหลายพรรษากว่าเราอยู่แต่ว่าเราก้มกราบก้มไหว้เลย เราบ่ฮู้จักว่าพระองค์นี้พรรษานี่น้อย เราถามว่าพากันมาหยังล่ะว่าซั่นเด้ ผมว่าสิมาขอพักนำ จักอาทิตย์จักวางจักข้าวได้บ่พะนาว่า หลวงตารูปนั้นผัดตอบว่า ผมบ่มีอำนาจ พ่อให้หมู่เจ้าพักได้ คันหมู่เจ้าอยากพักหมู่เจ้าต้องไปหาพ่อใหญ่บ้านพะนา เอา บ่มีเจ้าวาดบ่ครับอยู่นี่ เจ้าวาดตายได้สองปีแล้ว ข่อยมาอยู่เฝ้าวัดให้เพิ่นซื่อๆพะนา เอออยู่ไสน้องเฮือนพ่อใหญ่บ้านน้องบัดที่นี่ หลวงตารูปนั้นก็เลยตอบว่า พุ่นละหมู่เจ้าย่างเข้าไปในบ้านเด้อ ไปขอเพิ่น เอาจังสี่ก็มีเว้ย พระที่มาพักอยู่วัดก็ต้องไปขอพ่อใหญ่บ้าน <laughs> ย่างออกมาฮอดประตูวัดมีร้านค้าขายปิ้งไก่ ขายของเบ็ดเตล็ดขายพวกน้ำปั้นน้ำแข็งใสก็ว่าไปจารย์คูณเพิ่นก็เลยถามอันแม่ออกเฮือนพ่อใหญ่บ้านไปทางไหน แม่ออกอยู่ร้านค้าเพิ่นก็เลยตอบว่าเฮือนพ่อใหญ่คมบ่จ้าปะนะ กะสิแม่นติพ่อใหญ่บ้านแม่เออแม่นแม่นจ้าเฮือนพ่อใหญ่คมจ้า อันพระอาจารย์ย่างไปนี่เด้อนี่เฮือนนั่นเฮือนนี่เขาซอยนั่นซอยนี่เพิ่นก็บอก ย่างไปข้างหน้าก็ถามเอาจ้า มีคนสิบอกอยู่ ก็ย่างไปฮอดศาลากลางบ้าน ไปถามพ่อใหญ่อันหนึ่ง พูนพูน เงื่อนเฒ่าคมอยู่พุ่น พากันมาหยังล่ะว่าซั่นนี่ อาตมาก็มีธุระหลาจังสิมาคุยกับเรา ก็เลยย่างก้อยๆไปเห็นพ่อใหญ่คมพ่อใหญ่บ้านนั่นล่ะ นุ่งผ้าขาวม้ากำลังเกียไก่อยู่ เหลียวมาเห็นพวกอาตมา พากันมาหยังล่ะ โอ้ว่าสิมาคุยธุระนำพ่อผู้ใหญ่จังน้อยนี่ล่ะ คันมาแพ้เงินข่อยบ่ให้เด้อพะนะว่า เอา เจ้าคือมองพระหลบแท้ว่าคิดในใจ <laughs> หาว่ามาแพ้เงิน มาหยังล่ะเนาะมา อาตมาว่าสิมาขอพักอยู่นำจักวางจักข้าว มีไผฮู้จักบ่อยู่นี่ ก็บ่ล่ะอาตมาเป็นพระธุดงค์มา พอจะเว้าจบพ่อใหญ่คมเพิ่นก็เลยย่างขวมมาอีกฝั่งหนึ่งของถนน เอ่อเอื้อนสมพรสมพรว่าซั่นเด้เออสมพรสิเป็นผู้ซอย ได้ยินแต่เสียงครับครับครับ พาพาไปเบิ่งกุฏิอยู่หม่องเซาเด้อ เอากุฏิข้างศาให้เราเอาหม่องเทือบนั่นให้เราพะนะว่า พ่อใหญ่คมเพิ่นก็เลยย่างมาหาไทยอาตมา อย่าใส่ไฟเปียงล่ะ โอ้ยพ่อออกเอ้ยของอาตมาก็มีแต่โทรศัพท์ห่างๆนี่ล่ะ บ่มีอันใดพอกินไฟดอก เออเออไปไปให้สมพรพาไปพะนะเออ พ่อใหญ่สมพรก็ย่างก้อยก้อยออกมาบ่คันเฒ่าเด้ สี่สิบกว่านี่ล่ะ พอออกสมพรเพิ่นเห็นไทยอาตมาเพิ่นกับพนมมือไหว้ อาจารย์นิมนต์ทั้งพี่เด้อพะนะว่าโอ้อาตมาฮู้จักแล้ววัดอาตมาไปมาแล้ว เออบอกครับบอกครับ โอ้ยอย่าซ่าเด้ออาจารย์เด้อพะนะว่าเพิ่นว่า ก็ย้อนว่ามีพระมาอยู่นี่จักว่าจักรุ่น มาก็มีจะมาเฮ็ดเสียใส่ เพิ่นก็เลยมองพระบ่ค่อยดีปานใดบ้านนี้ ที่เอาอาตมาพอเข้าใจอยู่โยม บัดย่างไปฮอดวัดบัดที่นี่เพิ่นให้อาตมาไปพักอยู่หม่องเทือบมัน หม่องเทือบไม้แม่หม่องข้างศาลน่ะแม่เป็นหม่องเขาเจ้าลอยกระทงแม่ญาติโยม เอา มันบ่แม่นกุฏิเด้อนี่ กะเพิ่นกะเพิ่นสั่งผมมาหม่องนี้ครับ ผมไปขัดขืนเพิ่นบ่ได้ เอาเอาของสั่นก็ได้ละ พอได้พักได้เซา มันเป็นเถือกกว้างๆจักหน่อยอยู่นะพอได้ปักกดอยู่ เจ้าเอาหนีเด้ออ้วนเดี๋ยวข่อยสิไปฟังพุ่น มันมีอยู่สองฝั่ง พากันกางกดนอนละบาดที่นี่ อาตมาก็เอาสายชาร์จนี่มาเสียบปลั๊กไฟมันมีปลั๊กไฟอยู่หั่นอยู่ เสียบไปมันบ่มีไฟบาดที่นี่เอา มันคือบอกจังซั่นว่ามันคือว่าจะใส่ไฟเปียง เสียบเบิ่งบ่มีไฟไปว่าซั่นนี่มันสิมีแรงร้ายเขาจะตัดเบิดแล้วพะนะ อาจารย์คูณว่า สร้างมันเถอะ ลำบากกว่านี้ก็มีมาแล้ว ภาษาซ้ำนี่พะนะ <laughs> ลำบากกว่านี้ก็มีมาแล้ว พากันกางกดแล้วก็มานั่งสนทนาธรรมกัน แล้วก็สอนธรรมะอาตมา ตั้งแต่ตอนนั้นล่ะ พอจะไปฮอดตีสี่ ได้ยินเสียงจารย์คูณนี่ออกมาย่างจงกรม กลับไปกลับมาอยู่ โยนว่าฮอดตีละครั้งบิณฑบาต กลับไปออกบิณฑบาตนำเพิ่น ไม่ออกใส่บาตรบ่หลายดอกญาติโยม ปีนั้นนับได้ประมาณ สิบเอ็ด สิบสองคน ได้นกกินอยู่ห้าถุง กลับบิณฑบาตมาเพิ่นก็แบ่งให้พวกอาตมาได้ถุงเดียว เพราะว่าไม่ออกบ้านนั้นก็เจ้าใส่จะข้างหน้าเด้อาหาร องค์ทางหลังนี่เพิ่นสิใส่จะเข้าเป่า ได้นกกินมาห้าถุงกับปลากระป๋องอีกสองกระป๋อง แบ่งมาให้พวกอาตมาถุงเดียว ลาบหมู อดเอาอ้วนอดเอาพะนะ เฮามาอยู่เฮามาปฏิบัติ เฮากินเพื่ออยู่บ่แม่นอยู่เพื่อกิน พากันใส่ลาบหมูว่านั่นโอ้ยแซ่บขนาดว่าซั่นดอก <laughs> แซ่บก็อย่าเว้า หลังจากสันเขาแล้วเพิ่นก็ย่างอ้อมวัดได้จานคูนบัดนี้ ไปเห็นพวกเครือไม้เถาวัลย์ยังล้มทับถนนเกี่ยวน้ำศาลา จนว่ามืดตื้อ ไปเห็นมีดฮ้างเล่มหนึ่งอยู่ข้างเตาหน้าศาลา มีดอิโต้ฮ้าง แนวจับก็บ่มี เพิ่นก็ถือมามาตัดเครือไม้ปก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 ดึงออกสวาดว่าซั่นนี่อาตมาก็เลยไปซอยเล่า ไปดึงเถาวัลย์ออกดึงเครือไม้ออกจนว่าศาลานี่แปลนเลยข้างนอก บาดที่นี่จารย์คูณเพิ่นก็เลยบอกกับอาตมาว่า ให้เจ้าอยู่แต่ล่างนี่เด้ออ้วนเด้อ เดี๋ยวข่อยสิขึ้นไปเอาก้านบักพร้าวลงมาเหลา เฮ็ดไม้กวาดนำกัน ก็อย่าอาจารย์ตัวขึ้นแม่ผมขึ้นนำบ่ได้เด้ผมอ้วนบัดนี้ เออเอาเอา เราก็ขึ้นไปตัดงาบักพร้าวลงมาหลายก้าน เอามีดอิโต้ห้างนี่ล่ะเหลา <laughs> เออเหลา ก้านบักพร้าว ได้จำนวนหนึ่งแล้วเพิ่นก็ไปตัดไม้ไผ่ เออมาจูดไฟเผาจักหน่อย เพิ่นละใส่อาตมาไปซื้อเสียก กับตะปู เพราะว่าเสียกเรามีอยู่มันบ่พอ พอแต่ได้อีหยังทุกอย่างแล้วเราก็มาเฮ็ดเออไม้กวาด มื้อนั้นเฮ็ดได้สองด้าม อีกซุ่มหนึ่งตากแดดไว้เพราะมันยังอ่อนอยู่เออก้านบักพร้าว เราก็พาอาตมานี่กวาดใบไม้ตั้งแต่บ่ายบัดนี้เออเฮ็ดแล้วตอนเที่ยง บ่ายบัดนี้กวาดพวกดึงหากดึงนั่นดึงนี่ ดึงกิ่งไม้ดึงต้นไม้ที่มันล้มทับทางดึงมากองกันเผาระบาดที่นี่ ควนกรุบถีบวัดอยู่ มีพอออกขี่มอเตอร์ไซค์มาเบิ่ง ห้วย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 แม่นยังระบาดนี่แม่นยังระบาดที่นี่ โอ้จะมันดีให้ปะนะ โอ้ยแปลนเบิดเลยวัดบัดที่นี่ ผมนึกว่าไฟไหม้วัดปะนะโอ้จะมันดีให้แปลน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 ปะนะ ย่องอาตมาแม่ย่องไทยอาตมาแม่ พอออกผู้นั้น หลายคนก็ขี่มอเตอร์ไซค์มาเบิ่งย่างมาเบิ่ง เขานึกว่าไฟไหม้วัด มาเห็นสภาพโอ้ยจังแม่นงามหูงามตา ศาลานี่ก็งาม ดึงเครือไม้ดึงเถาวัลย์ออกแล้วงามเลย พยาบาลมาเห็นจนว่าอึ้งหมดแล้ว เออก็บ่คิดว่าพวกอาตมาสิเฮ็ดให้เพิ่น อาจารย์คูณเราก็เลยบอกกับไอ้ไทพ่อออกว่า พวกเจ้าบ่ต้องคิดหยังหลายดอก ข่อยเฮ็ดเสกิจวัตรของข่อยซื่อๆดอก บ่ต้องคิดนำข่อยเด้อพะนะ ข่อยเฮ็ดเอาบุญ โอ้ยมันก็ดีตัวอาจารย์พะนะดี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  พยาบาลจนว่าพนมมือไหวเนาะ <laughs> ย่างไปหามื้อวานนี่แข็งโปกปานหิน ยามมาแลงไม่ออกกับพากันซื้อแลคตาซอยมาถวาย เออ อาจารย์คูณเพิ่นก็เลยถามไม่ออกหมู่เจ้าคือบ่มาพากันมาพัฒนาวัดแหน่ หาพระดีๆมาอยู่จำพรรษาตัว โอ้ยมาหลายรุ่นแล้วอาจารย์อยู่บ่ได้ ไม่ออกก็เลยปล่อยเลยให้เจ้าหลวงพ่อหินล่ะอยู่นี่ เจ้าคือบ่มาส่งจังหันหลวงพ่อหินแหน่ อาจารย์คูณเพิ่นก็เลยถามอีก หลวงพ่อหินพระพาเจ้าพัฒนาเลยบ่ โอ้ยบ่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  ไทบ้านบ่ศรัทธาดอก ไม่ออกแฮงซังปะนะ <laughs> อย่าไปหาสร้างพระไม่ออกมันบาป กะสิสร้างตัว มีจะกินกับนอน บ่เฮ็ดอิหยังจักอย่าง อันนี้เว้าความเว้าของไม่ออกจักกี้เออเพิ่นเว้า เพิ่นนายหลวงพ่ออยู่นี่ เพิ่นเลยบ่พากันเข้ามาวัดปล่อยให้วัดทรุดโทรม เมื่อนั้นพวกผู้ใหญ่บ้านก็เลยมาไขกุฏิปูนให้ มันมีอยู่สองหลังพอดีเลย ไปบิณฑบาตมื้อหลังไม่ออกใส่บาตรหลายกว่าเก่าบาดที่นี่ แต่ว่าหลวงตาองค์นั้นก็เอาแนวกินในถุงเดียวคือเก่าบาดที่นี่ <laughs> แต่ว่าโชคดีอย่างหนึ่งเออมีแม่ออกเขามาจังหัน สี่คน มาหาจะพวกอาตมาเด้ บ่ไปหาผู้นั้น รอดตายแล้วจารย์คุณเฮารอดตายแล้ววันอาตมาบา อย่าเว้าอย่าไปเว้าอย่าไปยึดติดกับการอยู่การกิน อ้วนพอสิตายแล้วยังไปยึดติดกับอาหารอยู่บ่ แต่ว่าไทบ้านกันนิมนต์พวกอาตมาไว้ ให้มาอยู่นี่ แต่ว่าอาจารย์คุณบอกว่า ลูกข่อยมีงานอยู่ทางจังหวัดเลย ข่อยมาอยู่นำเจ้าบ่ได้ดอก มื้ออื่นมื้อเฮือข่อยก็เมื่อแล้ว พวกพยาบาลพวกผู้ซอยก็ มานั่งฟังนำ โอ้ยมาเสียดายแต่น้อ อยากได้พระดีๆแบบนี้มาอยู่พัฒนาวัด จักสั่นผมขอเบอร์อาจารย์ไว้ได้บ่ อาจารย์คูณเพิ่นก็เลยเขียนเบอร์ให้ สองมื้อต่อมาเพิ่นก็เลยหนีไปทางจังหวัดเลย หนีไปอยู่ได้ประมาณเกือบสองอาทิตย์ พยาบาลนั่นแหละโทรมา เห็นอาจารย์คูณมาบอกอาตมาเก็บของเรื่องมื้ออื่น เดี๋ยวข่อยสิพาไปพักอยู่วัดเก่า อาตมาเลยว่าเอ้า มันสิบ่ไปขวางเพิ่นบ่อาจารย์ อยู่หันเพิ่นก็มีอยู่อยู่หันเพิ่นก็มีพระของเพิ่นอยู่ไหม โอ้ยเพิ่นไล่หนีแล้ว ฮะ ไล่หนีแล้วบ่ เพียงคือไล่หนีว่าซั่นเด้อาตมาถามเรา ก็สิบ่พัฒนาวัดตัวเขาเจ้าจังไล่หนี ผลสุดท้ายก็เลยได้กลับคืนไปพักอยู่บ่อนเก่าบ้านนั่นล่ะ อาจารย์คุณพอจะกลับไปแล้วก็พัฒนาเต็มที่เลยบัดที่นี่ เปิดศาลาออกมานี่โอ้ยดินนี่ญาติโยม ว่าเป็น ว่าเป็นคาพี่ <laughs> ความหนาของดิน ก็พากันกวาดออกเออพัฒนาถูจนว่าเหลี่ยมมากๆผลญาติโยม เออเมื่อหลังมาไปบิณฑบาตไม่ออกใส่บาตรหลายๆละบาตรที่นี่ เออว่าได้พานักพัฒนากลับขึ้นมา มาส่งจังหันอีกเจ็ดแปดคนมื้อนั้น ก็ย้อนว่าอาจารย์คูณเราใส่ความขยัน เจ้าบ้านจังหักเล่า แต่อาตมาก็อยู่นำเล่าได้บ่โดนดอกอาตมาต้องสัญจรหนีเพราะว่าเราปฏิบัติคักโพด บ่กันโดนก็พาไม่ออกปฏิบัติธรรม ไม่ออกมาจำศีลกับพาเดินจงกรมพานั่งสมาธิอยู่หั่น ไทบ้านละศรัทธาเล่าหาผาปลามาซอยเล่าเล่าก็ไปหาผาปลามาแล้วก็มาสั่งหอระฆังขึ้น สิตีระฆังบิณฑบาตแต่ละเทื่อก็ ห้อยอดตัวนี่เตียนอยู่ข้างศาลานั่นน่ะแม่ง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 อยู่นั่นแหละ เราก็เลยคิดที่สร้างหอระฆังขึ้น เราก็หาเงินมาสร้างได้ภายในบ่กี่เดือน หอระฆังก็เลยตี อันนี้คือการที่เรามักปฏิบัติ ไทบ้านเห็นไทบ้านฮู้ เทวดาก็เจ้าสรรเสริญญาติโยม บ่กันหลวนเราก็ไปส่วนจันตองมาอยู่นำ จันตองเป็นโยมเด้ ให้มาเป็นสังฆลี บ่กันโดนกับบวชจันตองขึ้นมาเป็นพระบัดที่นี่ ได้สามพรรษา เราก็ผ่าเหลียงฮ้อนขอสิกออกไป จารย์คูณปัจจุบันนี่ก็สึกแล้ว สุมือจารย์ตองอยู่หัน <laughs> เป็นเจ้าวาดแต่ว่าความเข้มความขลังนี่สู้จารย์คูณบ่ได้การปฏิบัติการเอียงกับสู้จารย์คูณบ่ได้ แต่ว่ากับภาพไม่ออกพัฒนาอยู่ เรื่องนี้ก็เลยจบลงไป ญาติโยม